ออกสองครึ่ง อ่าอ่าอ่าตามสบาย ของแท้เปล่า อยู่ก็ไปเก็บขยะ ข้างบน ฉันฉันสะสมฉันไว้ตั้งนานขยะเออ เดี๋ยวก็รู้ของแท้ป่ะ น่ารักนี้มันเป็นคนแบบ ทำรกเลย <laughs> เฮ้ยอย่าว่าบาปพี่นี่นี่เขากวาดเองนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ปกติไอเอ็มจะกวาดไอเอ็มไปทาสีวันนี้ เดี๋ยวก็รู้ ไอโก้อยู่ข้างบนแหละ อย่าไป
ผิดที่ฉันไปหลงรักเธอ ผิดที่เธอมีใจให้ฉัน ผิดที่เราสองคนรักกัน แต่เธอนั้นยังมีเจ้าของ
สวัสดีจ้า
สวัสดีน้องเลิฟ
สั้นๆอีก
อะไร อะไร
เฮ้ย น่ารักอ่ะ
เป็นไรต้นเป็นไร
อุ้ยคนน่ารักอ่ะ
คนเมื่อกี้ใช่ป่ะใช่ครับ
คุณเมื่อกี้น่ะ
พ่อคุณแผนคุณแผนอะไรนี่มันน้องไอ้ต้นมึงบอกดิว่ามึงน้องพี่อ่ะ
โอ้หนูเป็นแม่หมอประจำตัวพี่โก้ค่ะดูดวงให้พี่โก้เรื่องผู้สาวคนวันนี้ที่พี่โก้เขาไปอยู่ด้วยฮะ
เออ
ส้มดูดวงแม่นเนาะ <laughs> พี่รัก พี่โก้รู้เปล่าว่าตอนแรกอะส้มอะไม่ได้เข้าไปดูพี่โก้ใช่ไหมเพราะส้มไลฟ์อยู่พี่โก้อะมาบอกส้มว่า ส้มส้มส้มพี่โก้เขาอยู่กับสาว <laughs> พี่โก้เขาอยู่กับสาว
เอ้ยดีก็
ใช่ใช่ใช่ไปรับเองเดี๋ยวซื้อให้
ใช่ตอน ที่ที่ที่พี่บอกถามน้องอ่ะว่าเออ เขามีโอกาสจะเปิดใจให้พี่ไหมตามได้ไหม
เออ
ประมาณนี้แหละ
แล้วเขาเปิดใจให้ปะ
โคตรแม่นจริงอ้าวเอาไม่เชื่อใครไปเปิดไปเปิดไปเปิดไพ่กับไอ้ต้มเลย
เลิศ
ไม่เปิดไม่เปิดใจจะมาเหรอเมื่อคืน เมื่อคืนก็พี่ก็ส่งข้อความไปหาเขาไปกินหมูกระทะกับเพื่อนบอกว่าไปรับไหมเขาก็อ่ะไปรับไปรับแล้วก็ไปส่งเขาที่ที่ห้อง แล้วเมื่อเช้าพี่ก็ตื่นมาแล้วพี่ก็ไปไปอ่าพี่คุยธุระกับหลานเรื่องเรื่องบ้านแดง
เออ
แล้วก็เลยเอ้ย ลองโทรไปหาเขาดีกว่าเขาโทรไปหาเขาว่าอ่าตื่นหรือยังบอกจะไปเรียนเนี่ยให้พี่ไปรับไหมบอกมากินข้าวกันก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยพี่ก็ไปรับที่ห้อง แล้วก็มากินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็แวะมาที่นั่งเรียนที่สวนเนี่ยแล้วก็ไลฟ์ให้ยูทดูแล้วก็เดี๋ยวก็เลยไปส่งเขาเรียน
เขาอยู่กรุงเทพใช่ป่ะพี่โกะ
เขาเป็นคนนครนายก
อ๋อเป็นคนนครนายก
แต่ว่าเขาอยู่ห้องตรงอ่าใกล้ๆกับขิงอ่ะใกล้ๆกับน้องขิงอ่ะ
อ๋อเมื่อเมื่อวานน้องกิ่งใช่ไหมที่ขึ้นกับพี่โกะใช่ป่ะ
อ่าไอ้ขิงอ่ะไอ้ขิงนั่นแหละ
อ่า
เขาอยู่ใกล้ๆกันไอ้มิ้นกับไอ้ขิงก็อยู่ใกล้กันเพราะเมื่อก่อนเนี้ย เวลาพี่จะไปรับไอ้ขิงจะไปรับไอ้มิ้นเนี่ยพี่ก็ต้องเอาเอาไอ้ขิงมาเป็นข้ออ้างว่าเอ้ยเดี๋ยวไอ้ขิงไปกินไอ้ขิงไปกินข้าวเข้าใจไหม เออแล้วก็
น้องกิ่งคือไม้กัน
อ่าไอ้ขิงก็แบบว่าพี่ใบมิ้นไปกินข้าวกันอะไรอย่างงี้ก็แบบว่า ก็ไปประมาณนั้น ทุกครั้งที่นี่เป็นครั้งแรกที่ ที่พี่ไปรับเขามากินข้าวคนเดียว โดยที่เขาไม่ได้มากับคือเมื่อก่อนเนี่ยพี่จะไปรับเขาคือเขาไม่มาเด็ดขาด ถ้าไม่มีไอ้ขิงหรือไม่มีใครมาด้วยเขาไม่มา
อ่า
เข้าใจไหม
อ่า
ประมาณนั้นเรื่องราวก็เป็นอย่างนี้แหละแม่ไม่แม่หมอไม่ไม่ไม่หมอ
กินกินข้าวมีความสุขมีความสุขอร่อยเหลือเกินอุ้ย ส้มชอบที่แบบพี่ๆเลยพี่ๆยุนพี่โกะมาตามส้มเนี่ยแหละส้มส้ม ส้มส้ม
พี่เบลล่าบอกพี่เบลล่าบอกอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองใช่ บางคนบอกหนูกับไอ้ขิงบอกไม่ใช่ไอ้ขิงนี่น้อง น้องอ๋อ every time น้องสาวเอฟ never die อะไรวะเขาเรียกอะไรวะตลอดไปอ่ะ
หวานเจี๊ยบเลยวันนี้เออหวานเจี๊ยบวันเนี้ย
<laughs> ครึ่ง ครึ่งออก เกลี้ยงไหมล่ะ
เออเกลี้ยงเลย
เดี๋ยวอยากรู้สักกี่น้ำอยากรู้สักสักกี่น้ำ
เอออยากรู้อยากจะรู้เหมือนกันโอ้ พี่โกนี่ใช่ใช่ใช่พี่โกอ่ะพี่โก ไม่เพราะพี่โกบอกแล้วว่าถ้าเกิดว่าเขาเปิดใจกับพี่โกอ่ะพี่โกจะมาจะมาให้ส้มดูเขาจะเอาเขาจะมาอวดเขาว่างี้ก็เลยรออยู่ว่าเมื่อไหร่เนาะพี่โกจะชนจอมาสักที
เดี๋ยวค่อยเปิดเดี๋ยวค่อยเปิดเอาให้มัน
พี่โกมดทำรังอยู่แถวนั้นไหม เป็นรังเลยเหรอพี่
น้องเคยเจอพี่ต้มปะ พี่ต้ม อันนี้พี่ต้ม
สวัสดีจ้า
โอ้ย ดี เล่นละครช่องเจ็ดใคร ปูเป้อะ
หรือว่าจริงๆแล้วส้มเป็นดาราได้พี่โก
ใช่เหรอฮะ เอาฟิลเตอร์เอาฟิลเตอร์อะไรอ่ะ
ฟิลเตอร์ TikTok มันดีอย่างนี้นี่เอง
อ่ะอ่ะน้อง น้อง
สวัสดีค่ะ
เข้ามาดีๆเข้ามาดีๆมามาทุบพี่จุพี่ต้มสวยๆ ทุดีๆค่ะ
นี่ไงส้มเข้าไปชมแล้วส้มบอกว่าทำไมวันนี้พี่โกน่ารักจัง น่ารัก เบาหวานขึ้นแล้ว
ไปก่อนไหมเดี๋ยวรถมันติดจะออกครึ่งจริงเหรอ
เมื่อวานก็ถูกโคตรเร็วเลย
เอาถึงเร็วไม่ดีว่ะ
ก็ขับช้าๆสิพี่โก ออกตอนนี้แต่ขับช้าๆไง เฮ้ยสงสัยวันนี้แก้วส้มจะสว่างแล้วแหละอุ้ยเนาะพี่พี่เขาอารมณ์ดีอ่ะแบบเออให้มันแม่นอ่ะเนาะมันก็แบบวันนี้แก้วต้องสว่างแล้วล่ะไถกันตรงนี้เลยพี่พี่ไถกันตรงนี้แหละขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะพี่น้องเฟิร์นสวัสดีฮะ
เอ้ยไปไหนนะนางไม้เข้าต้นไม้ไปแล้ว
น่ารักอ่ะรู้จักจากไหนอะรู้จักจากไหนอะ
ฮะ
ไปรู้จักจากไหนอะ
ไอแอ๊กเอาไปทิ้งไว้รู้จักแอ๊กป่ะ
ไม่รู้จัก
ไอแอ๊กอะไอแอ๊กอะ
แอคไหน
ไอแอ๊กทนอลอะ
ไม่รู้จัก
ไอแอ๊กเอามาทิ้งไว้ตอนเช้าเอามาทิ้งไว้แล้วแบบว่า
หนูไม่มี
ไม่ใช่ก็อ่ะจริงไหมล่ะก็วันแรกที่หนูชวนจอกับแอ๊กอะอ่าแล้วสรุปว่าสรุปว่ามีพี่ follow หนูคุยกับหนูแล้วแอ๊กคุยกับหนูไหมล่ะ
ไออาหารเปียกทั้งปี
เนี่ยเนี่ยมีมียุทธบอกว่าใช่พี่โยบอกจำได้
อุ้ยคนน่ารักอะพี่โก้น่ารักมาก
เป็นเป็นคนต่างจังหวัดเหมือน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 ต้มเลยคนต่างน้องคนที่ไหนคะ
คนกรุงเทพคนกรุงเทพอายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
กรุงเทพ อายุอะไรคะ
โอ้น้องส้มอีก
ยี่สิบเอ็ดไม่ใช่เหรอหรือยี่ยี่ยี่สิบเอ็ดเดือนหน้า
ส้มสองเจ็ดน้องส้มน้องส้มคนจ่วยคนจ่วยกินข้าวยัง
กินอะไรคะใครพาไปกินคะอ่าเอามาเอาใครพาใครใครพาหนูไปกินคะ
น่ารักน่ารักจังเลยอ่ะพี่มี่น่ารักเนาะน่ารักเนาะพี่ไบมอนเข้าไปติดตามพี่โค้ดดีได้นะ
น้องใบมิ้นเกิดวันที่หกตุลาคมครับ
อุ้ยใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะ
จำได้ไงใส่ใจไง หกตุลาไม่ใช่เจ็ดตุลา ใช่ไหมคะ
อาจจะยังนะพี่น็อตอะไรอ่ะ ขอบคุณครับ
โอ้พี่เป็นรักเกิดเจ็ดตุลาเนาะ
ขอ โอ้ พี่โก้วันนี้แก้วส้มต้องสว่างอะนะ
อะไรมีปัญหาอะไรกับแกปัญหาอะไรตัว
หยอกแหมก็อยากจะเห็นชื่อแบบโกตีทำให้แก้วอิดส้มหนึ่งเก้าสว่างทั้งแก้วอย่างเงี้ย
ไปยังน้อง ไปเนาะ เดี๋ยวมัน ไม่ไม่ไม่ต้องไหลไหลทำไมก็เดี๋ยวเดี๋ยวพอจบเดี๋ยวพอส่งน้องแล้วพี่ก็ไหล
ขับรถดีๆนะพี่โก้เดินทางปลอดภัยนะฮะ
ก็ ปอดปอดแรปเตอร์ไม่ดีเหรอ ฟอร์ดแรปเตอร์ก็ดีอยู่นะพี่ว่า
เอาหน้า ก็ดี น้องสวยมากใช่น้องสวยมากพี่จีล่าสวัสดีค่ะพี่วัดไปไหนมา
ไปรับกลับด้วยไหม เย็นนี้กินข้าวกับไอ้กิ่งป่ะ กินป่ะ ไม่ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปรับแล้วก็ ฮะ ไม่ใช่วันนี้ไม่ได้วันนี้เขา cancel ไปแล้ว ไม่ถ้าหนูจะกินนะเดี๋ยวโทรบอก บอกบอกน้องแล้วก็บอกพี่แต้ว มามามานั่งคุยดีๆเนี่ยกูคอเคล็ดหมดแล้วเนี่ย เออโทษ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 มานั่งดี
พี่สมัยสวัสดีครับ ขอบคุณฮะขอบคุณใจส้มครับ
กินป่ะหมูทะไหม หมูทะป่ะ ก็ที่นี่ใจกินที่ไหนล่ะ เอาป่ะ
พี่อาลีขอบคุณค่ะพี่ฟังแอนเฟนสวัสดีค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามนะฮะ โอ้หวานเจี๊ยบอืม หวานเจี๊ยบ
เอาขอโทษครับขอโทษครับขอโทษสังคมด้วย
ขู่น้องอย่าขู่น้องเออ ขอบคุณค่ะขอบคุณป๊อปปูล่าค่ะขอบคุณใจส้มฮะ พี่หน่อยสวัสดีครับ จะกินหมูกระทะกันเหรอ หมูกระทะน้ำจิ้มหวานเนาะ น้ำจิ้มหวานแหละหมูกระทะหวานหวานพี่พี่คาโดดสวัสดีค่ะแคปไว้หนึ่งทีชนจอกับคนดังหมดขึ้นหมดไต่แล้วพี่ตอนเนี้ย
อาบแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณใจส้มครับ
ก่อนไปรับก่อนไปรับน้องพี่ก็อาบแล้วว่าปล่อยมือไปด้วยนะ
อีนี่คือ reaction ของคนดู
ไม่ใช่อันนี้เล่น เอ็ม วี อย่าปล่อยมืออย่าปล่อยมืออย่าปล่อยมือเล่น เอ็ม วี เอ็ม วี
อิจฉา
ตัวตัว
บ้านสะอาดสดใสบรรยากาศดีมีคนข้างๆดีดีไปหมด
มือน้องนิ่มใช่
โอ โอเคฮะ
อาชูตัวนิ่มตัวนิ่มแฟนพี่โก้เหรอตอบคนที่แฟนแฟนพี่โก้เหรอไม่ยังยังไม่ใช่ค่ะ
ดีใจกับโกติด้วยใช่ดีใจกับพี่โกด้วย
เจาะนี่เจาะ
ยิ้มจะปวดแก้ม
ใครนะแต่ต้องต้องลาไหนนะ
น้ำน้องน้ำมาดูมาดูมาดูสาวพี่โก้เร็วมาดูสาวพี่โก้ดูดิเพลงยังแบบโอ้เพลงก็ in love ดีไปหมด
พี่บอสเจ๊แม่บอกว่าไปเรียนค่ะ วัยรุ่นเม็ดครึ่งใครคะหลังโกะตอบสิคะใครใบมิ้นค่ะพูดรถติดนะไปไหม
ลงเหรอ อืม
เขาเวียนหัว
ดูแลวยิ้มตามเลยจริงดูแลวยิ้มตาม
ต้มเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
โอเคได้จ้ะ happy happy นะคะขอให้เป็นวันที่ดีค่ะ
เช่นกันครับ
นึกว่าคุยกับพี่ๆต่อ
คุยกับใคร
นึกว่าคุยบนรถไปคุยได้นะ
อ่ะ
ให้
ถ้าน้องจะคุยก็ไม่ทำไมเราไม่คุยกันบ้างเหรอ
ฮะ
เราไม่คุยกันบ้างอ่ะทำไมจะต้องอยู่ในสังคมโซเชียลตลอดเวลาฮะทำไมเราไม่คุยกันบ้างเหรอก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลงลงส่งน้องแล้วพี่ก็มาคุยกับเขาต่อไงฮะ
เฮ้ยปลอมอ่ะ
ลงไลฟ์ก่อนได้ไหมครับได้ไหมได้ไหมนะนั่งรถไปแล้วก็อยากคุยกันบ้างเป็นใช่ไหมล่ะไปคุยกับยุทธแสดงว่ามีสอง choice เดี๋ยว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 เคลียร์สอง choice ก่อนเนี่ยสอง choice คืออะไรสอง choice คืออะไรใครสอง choice เคลียร์ดิ
ใจ
เดี๋ยวเคลียร์ก่อนใครสองสอง choice คืออะไรไม่สบายใจสอง choice คือหมายความว่าอะไรผ่านครับโอเค <laughs> ที่โกว่าได้เปล่าลงไลฟ์อ๋ออ๋อโทษโทษโทษยังไงยังไงน้องจะน้องจะ
ฮะ
น้องจะคุยในรถเป็นไหมหรือว่าแต่ว่าแป๊บแป๊บแป๊บเดียวเองลงไลฟ์นะ
ลงแล้วขึ้นใหม่อะนะ
ใช่เดี๋ยวพี่ก็ขึ้นพี่ใหม่ทำไมอ่ะโอเคไหมฮะ
เอาสิ
ลงนะ
ไปเรียนแล้ว